ช่วงนี้ก็ต้องก่อสร้างอย่างระมัดระวังครับผมนะฮะ เหล็กต้องแข็งแรงครับปูนต้องดีฮะนี่หัวหินคอนกรีตรับประกันครับไม่มีปูนปลอมนะฮะ สวัสดีคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป 3D นะครับสำหรับ EP นี้เราก็อยู่เกม Farming Simulator 2019 นะครับผมนะฮะเป็นเวอร์ชันที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับนานแล้วนะฮะนี่ก็พาทุกคนมาย้อนเวลาสักหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมารีวิวรถคอนกรีตหรือว่ารถบรรทุกปูนนั่นเองทุกคนนะครับผมนะก็เป็นรถที่ลูกค้านะครับสั่งทำนะฮะก็ผมจะมารีวิวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะฮะขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้น้าป๊อป 3D ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมไปกันเลยครับผมนะคันนี้ก็เป็นเจ้า Hino Victor 500นะครับผมลูกค้าอยากได้หัว Victor นะฮะก็คันนี้น่าจะเป็นรถที่ลูกค้าเขาขับอยู่นะฮะ นะฮะผมก็อยากได้เป็นสีเขียวนะแล้วก็มีข้อความนะฮะหัวหินคอนกรีตนะครับตามด้วยเบอร์โทรนะฮะอันนี้เบอร์ที่มีอยู่จริงครับผมนะ ใครที่สนใจปูนก็โทรไปสั่งปูนได้นะครับน่าจะแถว หัวหินหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวภารกิจวันนี้นะฮะเราก็จะไปเทที่ไซต์ก่อสร้างนะผมนี่ก็ลูกค้าก็สั่งปูนครับ2คันรถนั่นเองครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทีละคันนะครับผมนะ
Okay.
ก็จะเป็นแก๊งวิกเตอร์นะครับผม2คันเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนแล้วกันครับผมนะ ก็หัวเดิมๆครับไม่แต่งอะไรครับผมนะฮะแล้วก็ ตัวคอนกรีต ก็เป็น mod เดิมที่เขาแจกใน เว็บนะครับผมเอามาแปลงนะครับแปลงสีครับผมแล้วก็ ทำแค่สีกับ ใส่สติกเกอร์ของ โลโก้ของหัวหินนะครับผมคอนกรีตนะครับแล้วก็ใส่หัววิกเตอร์เข้าไปครับผมประมาณนี้ฮะก็ใครที่สนใจสั่งทำก็ติดต่อได้เลยนะครับผมนะ ทางเพจใต้ล่างคลิปนะครับผมราคาแบบสบายๆนะครับเล่น เอาไว้เล่นกันนะทุกคนสั่งหัวได้ครับอยากได้แบบไหนครับผมโอเค แต่สามชาก็มีครับผม ระบบไฟครับโอ้โหกระพริบแบบ โคตรกระพริบเลยฮะ <laughs> นี่ฮะ ก็เราอยู่กับแมปไทยนะครับผมมาตูมภูริเดชนั่นเองครับผม ไปครับ มีเสียง อะไรวะเมื่อกี้เมื่อสักครู่ เสียงเตือนอะไรสักอย่างวิววิวเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเป็นเสียงอะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มาก็ชิดเกินลูกพี่ ไฟเลี้ยวถูกข้างบอกว่าวะ ไปครับ ก็แบบนี้โหผมเล่น ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ <laughs> ไปยืนเลยเหรอพี่ นะปิดไฟตั้งหน่อย สั่ง2คันครับผมโอ้ยลืมเติมปูนนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปถึงหน้างานนะครับเดี๋ยวใช้คำสั่งเติมปูนเอาแล้วกัน ก็เผื่อใครที่ ใช้งานไม่เป็นครับผมแนะนำด้วยนะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม นี่เอ้ยถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะตรงนี้แหละฮะ เอ้ย อะไรกำลังตอกเสาเข็มเลยครับ แต่ว่าเรามาเทปูนเลย <laughs> เทเป็นพื้นก่อนนะครับผมตรงนี้ คันนี้มีระบบโหลดด้วยครับผมนะฮะก็เป็นการใช้เมาส์ด้านซ้ายครับผมด้านขวาครับผมนะฮะ เลื่อนขึ้นลงครับผมนี่ดูยกสูงแล้วก็โหลดลงได้ครับ โหลดลงตืดนี่ ส่วนวิธีการเติมปูนนะผมนะฮะ กดตัว R นะเอ้ยไม่ใช่ครับผมต้องเป็นหมอด เสริมนะฮะต้องใช้คำสั่งนี้นะครับผม นะหาคำว่าคอนกรีตครับผม นี่ว่าคอนกรีต เลื่อนไปเรื่อยๆครับ เอา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่ครับผมคอนกรีต เติมเข้าไปครับ แล้วก็การขยับสายก็เป็น เมาส์ด้านซ้ายครับผมนะฮะคลิกแล้วก็สายไปสายมาครับแล้วก็เลื่อนขึ้นลงครับ เป็นไงเป็นไง ก็วิธีการเทก็กด Ctrl I ครับผม เฮ้ยอะไรวะ cannot be for อะไรของมันวะ เทไม่ได้เหรอตรงนี้ งามไส้แล้วฮะ เทไม่ได้เหรอวะ ไปด้านหลังหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมลองขยับไปด้านหลัง อ๋อลืมไปครับกดตัว B ครับเป็นการเร่งครับผม เร่งรอบของ หรือว่าต้องกดตัว B ก่อนวะเมื่อกี้ก็ลืม ถอยไปนี่เลยแล้วกันโหดมาก ลองดูลองดูฮะ เทแล้วฮะ หมดหรือยัง เฮ้ยอะไรวะเอฟเฟกต์มันแปลกๆว่ะ ต้องกดค้างเหรอวะ อ๋อครับผมต้องเลื่อนรถฮะ ต้องเลื่อนรถครับผมแล้วก็มันจะเทได้ครับ เอ้โหอย่างเท่ฮะ <laughs> ก็มันก็ไม่ได้แบนสมจริงเหมือนนี่ฮะ ก็จำลองเหตุการณ์เอาแล้วกัน โอเคน่าจะหมดแล้วครับผม โอเคครับผมกลับสายงานครับ แต่คันต่อไปเข้ามาครับผม นี่โอเคคันต่อไปมาเลยฮะ นี่สามชาด้วยครับ ไปครับหัวหินคอนกรีตครับผม ช่วงนี้ก็ต้องก่อสร้างอย่างระมัดระวังครับผมนะฮะ เหล็กต้องแข็งแรงครับปูนต้องดีฮะนี่หัวหินคอนกรีตรับประกันครับไม่มีปูนปลอมนะฮะ <laughs> นะฮะ ใช้ของแท้กันหน่อยนะทุกคน วิศวะยืนดูเยอะเหลือเกินนะฮะ คนทำงานไม่มีครับมีแต่วิศวะฮะ <laughs> เนี่ยคันนี้ก็ ลืมจัด คอนกรีตเหมือนกันฮะ อยู่แถวๆไหนเมื่อกี้วะ กดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคอนกรีต ใส่เลยใส่เลย ไอ้เต็มคาราเบลฮะ เป็นปูนแห้งหรือเปล่าทุกคน <laughs> โอเคครับอย่าไปซีเรียสครับจำลองเหตุการณ์เอาแล้วกัน นี่สาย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 ฮะ สายซ้ายขวาซ้ายขวา <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับผมนะฮะภารกิจของเราวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะส่วนใครที่สนใจ mod นะครับผมอยากได้ mod หรือว่าอยากสั่งทำนะฮะติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับน้าป๊อป 3D ครับผมนะฮะ ก็ EP นี้ขอลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม